ในเมื่อแม่นางพูดเช่นนี้ข้าก็เข้าใจแล้ว เราหลิวไปกันเถอะถึงเวลาจัดการเรื่องของเราแล้ว ท่านหญิง หยางจิวคาดเดาตัวตนของท่านได้แล้วเหรอคะ ก่อนหน้านี้เขายังไม่รู้ แต่ครั้งนี้จากที่ลองอย่างเชิงดูคงเดาออกไปกว่าครึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้เขายังไม่รู้ แต่ครั้งนี้จากที่ลองอย่างเชิงดูแล้ว เขาคงเดาไปกว่าครึ่งแล้ว แล้วต่อไปท่านมีแผนอย่างไร จะมีแผนอะไรได้ ข้าก็แค่ต้องอยู่เคียงข้างคุณชายต่อไปเท่านั้น แต่ท่านเปิดเผยตัวตนออกไปแล้วนะ ใช่ แต่คุณชายฉลาดกว่าที่เจ้าคิดมาก ก็แค่ข้าอยากรู้ว่าเขาจะเดาออกหรือไม่ว่าความคิดที่แท้จริงของข้าคืออะไร เจ้าจะมัวหลงตัวเองไปถึงเมื่อไหร่ ไม่หรอก ข้าก็แค่กำลังคิดอะไรบางอย่าง อะไรเหรอ ทำไมข้าถึงหล่อเหลาขนาดนี้กันนะ เจ้ารีบไปพบหมอเถอะ ไม่สิ ให้แม่ทัพหยางพาเจ้าไปพบหมอหลวงเถอะ ข้าพูดจริงนะ นี่คือผลจากการสังเกตของข้าเอง หมายความว่าอย่างไร เหตุผลเดียวที่แม่นางเหยียนเอ๋อเลือกอยู่เคียงข้างข้าก็คือ นางตกหลุมรักข้านะสิ และแน่นอนมันคือรักแรกพบ เจ้าช่างไร้ยางอายยิ่งนัก เจ้าควรให้แม่บ้านเปิดประตูให้เจ้าเดินออกจากโลกความจริงได้แล้ว ถ้าเจ้ารู้ว่านางคือประมุขพรรคชิงกัง เจ้าจะไม่มีทางพูดอะไรแบบนี้แน่ ประมุขพรรคชิงกังเหรอ เป็นไปได้ยังไง ประมุขพรรคชิงเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ นี่แหละคือความน่ากลัวของนาง แม้แต่ชาวยุทธทั่วล่ายังไม่รู้เพศที่แท้จริงของนาง อย่าว่าแต่จะรู้ใบหน้าของนางเลย ในขณะที่ทุกคนคิดว่านางเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในเงามืด แต่นางกลับใช้ฐานะของหญิงงามเข้าสู่ยุทธภพ และเป็นที่หวาดเกรงของเหล่ายอดฝีมือ นะนี่มันเป็นไปได้ยังไง ข้าเองก็เคยคิดว่านี่เป็นเพียงแค่จินตนาการของข้า แต่เจ้าเองก็เห็นแล้วว่าความสามารถของแม่นางนั้นสูงเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพุทธศาสนา การค้า หรือโลกใต้ดิน ทุกอย่างล้วนอยู่ในกำมือของนาง หากนางไม่ใช่ประมุขพรรคชิง ข้าเองก็อยากรับนางมาเป็นพวกของข้าเสียด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้นางกลับเป็นคนที่ข้าไม่อยากเป็นศัตรูด้วยที่สุด หากเราจับนางแล้วส่งตัวกลับไปให้หน่วยองครักษ์ นางกล้ามาถึงที่นี่ แสดงว่านางเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว แถมพรรคชิงก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เจ้าจะจับนางยังไง ไม่ผิดกฎหมายงั้นหรือ พรรคชิงถ้าตรวจสอบจริงๆ ยังไงก็ต้องพบอะไรบางอย่างแน่นอน แล้วอย่างไร กองกำลังหน่วยองครักษ์มีหน้าที่ตรวจสอบองค์กรที่ทำลายกฎหมายบ้านเมือง และข้าที่พูดถึงการทำผิดกฎหมาย ไม่ได้หมายถึงแค่กฎหมายที่ราชสำนักกำหนดไว้เท่านั้น พรรคชิง สหพันธ์ ยุทธภพ สำหรับพวกเขากฎหมายก็แค่ตัวอักษรบนกระดาษ ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้ข้ามเส้นของกฎเกณฑ์นั้น ก็ถือว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แม้แต่องค์รัชทายาทหากกระทำผิดกฎหมายยังต้องรับโทษ คนเหล่านี้จะรอดพ้นได้อย่างไร เจ้าเองก็เคยใช้ชีวิตในยุทธภพมาก่อนไม่ใช่เหรอ เจ้าก็เคยเห็นว่าผู้คนในยุทธภพนั้นกดขี่ชาวบ้านเช่นไร ทั้งหมดนี้ก็เพราะขุนนางท้องถิ่นไร้ความสามารถ ใช่สิ ถ้าขุนนางท้องถิ่นไร้ความสามารถจึงก่อให้เกิดอันธพาล แล้วถ้ากษัตริย์ปกครองไม่ได้เรื่อง บ้านเมืองก็ต้องปั่นป่วนไปตามกัน นั่นเป็นถึงองค์จักรพรรดิเลยนะ คุณชายระวังคำพูดหน่อยเถอะขอรับ เอาละเอาละเรื่องเหตุผลพวกนั้นเจ้าก็คอยไปขบคิดเอาเองก็แล้วกัน ว่าบ้านเมืองเป็นเช่นนี้เพราะใครกันแน่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ยิ่งต้องจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิกำจัดคนชั่วปกป้องแผ่นดิน แม่ทัพหยางก็ทำหน้าที่อยู่ไม่ใช่หรือไง แต่เจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ขุนนางในราชสำนักตระกูลใหญ่ในเมืองหลวง และเหล่าตระกูลขุนนางทั้งหลายล้วนต้องเลือกระหว่างเป็นพันธมิตรหรือเป็นศัตรู และแน่นอนว่าตระกูลซางกวนของพวกเจ้าก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เช่นกัน ตระกูลซางกวน ตระกูลซางกวนไม่เกี่ยวอะไรกับข้าสักหน่อย ถ้าหากหลังจากนี้เจ้าจะยังสามารถพูดประโยคนั้นออกมาได้ก็คงจะดี หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความตามตัวอักษร เท่าหลิว พวกที่ข้าต้องการพบมาถึงครบหรือยัง พวกเขาคงใกล้จะมาถึงแล้วล่ะขอรับ เช่นนั้นก็ดี แต่งานนี้คงต้องรบกวนเจ้าอีกครั้ง คุณชายเอ่ยปากเองเช่นนั้น ก็ผมย่อมต้องทำให้สุดความสามารถ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรอีกเนี่ย ว่าแต่เจ้าอยากไปด้วยกันไหมล่ะ ลำบากท่านยางแล้วที่ให้ท่านเดินทางเสด็จไปรับองค์ชายแห่งตำหนักอสูรทมิฬย่อมไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน เจ้าคือขันทีตำหนักใดเหตุใดข้าไม่เคยพบเจ้า กระหม่อมเป็นเพียงข้ารับใช้จากตำหนักถวายเครื่องบรรณาการ ท่านหยางไม่เคยพบย่อมเป็นเรื่องปกติ แล้วองค์ชายอยู่ที่ใดข้าน้อยจะไปรับท่าน พระองค์ทรงหลับไปข้าไม่อาจรบกวน ยามนี้ขอให้พระองค์ได้บรรทมให้เพียงพอก่อนเถอะ